ในช่วงเดือนมกราคมกับกุมภาพันธ์นี้เนาะก็เป็นช่วงเวลาที่เราเพาะกล้ามะเขือแล้วก็เพาะกล้าพริก นอกจากปัญหาอากาศหนาวแล้วนะคะในการงอกแล้วเนาะก็ยังมีปัญหาอื่นตามมา ในช่วงที่เมล็ดงอกนะคะแล้วก็กล้าเริ่มเจริญเติบโตเนี่ยก็มีปัญหาเกี่ยวกับเพลี้ยค่ะ เพลี้ยเนี่ยเขาเป็นตัวปัญหาที่สำคัญเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูสองกระถางนี้นะคะ เขาชอบดูดน้ำเลี้ยงจากต้นอ่อนนะคะต้นอ่อนนี่ยังเจริญเติบโตไม่ดีนะคะ ถ้าเราไม่รีบแก้ปัญหาก็จะมีสภาพแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะต้นกล้าต้นนี้เนี่ยโดนดูดน้ำเลี้ยงนะคะ ต้นกล้าต้นนี้ไม่สมบูรณ์อาจจะตายได้ แล้วก็อีกกระถางหนึ่งอันนี้ก็อาการไม่ค่อยดีค่ะ ใบก็ไม่ค่อยดีเนาะ การเจริญเติบโตก็ชะงักงันนะคะ นี่ค่ะ ปัญหาเพลี้ยเนี่ยก็เป็นปัญหาใหญ่ของต้นกล้าเลยนะคะในช่วงนี้เนาะเพราะว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยเราก็เอาต้นไม้มาปลูกในบ้านแล้วก็ช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็เอาต้นไม้จากข้างนอกบ้านมาเก็บไว้ในบ้านก็มีเพลี้ยติดมาด้วย พอดีช่วงที่เราเพาะเมล็ดก็มีกล้าอ่อนนะคะเพลี้ยก็มาเจริญเติบโต มาดูดกินน้ำเลี้ยงจากต้นอ่อน อันนี้เป็นกล้าพริกนะคะ ส่วนที่เราจะเจอเพลี้ยเนี่ยส่วนมากจะดูตรงยอดค่ะ อย่างยอดนี้ก็กำลังมีเพลี้ยเหมือนกันเลยนะคะ จะเป็นตัวสีน้ำตาลเล็กๆ เราต้องรีบกำจัดค่ะถ้าเราไม่รีบกำจัดเนี่ย สภาพกล้าของเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ครั้งแรกก็ไม่ทันนึกถึงเพลี้ยนะคะมาดูอีกทีหนึ่งก็สายเกินไปแล้วค่ะกล้าเรา อาการไม่ค่อยดีเนาะอันนี้ก็คงไม่โตแล้วค่ะ แต่กระถางนี้เนี่ยก็ยังมีเวลาทันเนาะเราก็จะมาเอาเพลี้ยออกนะคะ ถ้าคุณไม่อยากใช้สารเคมีเนี่ยก็ใช้มือก็ได้ค่ะพอดีเราพอไม่กี่กระถางเองเนาะเราใช้มือก็สามารถทำได้นะคะ บางทีเราก็เอามือจับแล้วก็ บีบเพลี้ยนะคะเขาก็จะตายนะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยกล้าเขาอ่อนมากเราบีบแรงๆมากนี่ก็อันตรายเนาะ ต้นกล้าอาจบอบช้ำได้นะคะ ถ้าคุณจะใช้พู่กันก็ได้นะคะเอาเพลี้ยออกมา เดี๋ยวนะคะนี่อันนี้เป็นถ้วยที่เราใส่น้ำเอาไว้นะคะแล้วก็มีเพลี้ยอยู่ จะลองเขี่ยเพลี้ยออกมานะคะจะได้เห็นว่าเขาจะลอยบนน้ำเนาะอย่าง ต้นนี้ เห็นไหมคะ มีสองสามตัวลอยลงมา อันนี้เอาใส่ในน้ำจะให้ดูค่ะ เพลี้ยเขาเป็นตัวเล็กค่ะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ว่าเขาทำลายกล้าผักของเราค่ะ ดูดน้ำเลี้ยงแล้วก็ทำให้กล้าผักอ่อนแอไม่เจริญเติบโต บางทีก็อาจตายได้ หรือว่าถ้าเราเอาไปปลูกก็อาจจะไม่โตค่ะ เราต้องคอยแก้ไขปัญหาตั้งแต่ตอนเริ่มแรกกันนะคะ ต้องคอยตรวจสอบดูกล้าเนาะ บางทีนี่เขาดูดน้ำเลี้ยงเยอะๆเนี่ยกล้าก็อ่อนแอค่ะ เดี๋ยวให้ดูเพลี้ยนะคะ ที่เราเอาออกมาได้ที่ลอยน้ำเห็นน้ำในน้ำนี่นะคะ อันนี้เป็นตัวเพลี้ยค่ะ อันนี้ก็เพลี้ยทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าคุณต้องการใช้สารเคมีฆ่าเพลี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นสารเคมีที่ผลิตจากธรรมชาติค่ะ ก็สามารถฆ่าเพลี้ยได้ค่ะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะที่มาชมคลิป พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ